พื้นที่การพัฒนาชุมชนที่สองโซนตะวันออก ขอนำเสนอผลการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนี้ การพัฒนาชุมชนอำเภอตากฟ้า มีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนรวม สี่ อัตรา มีพื้นที่รับผิดชอบ เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบหก หมู่บ้าน และ เจ็ด ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลตากฟ้าโดยมีแนวทางการบริหารจัดการสำนักงาน ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานตามบทบาทและภารกิจ โดยใช้พื้นที่เป้าหมาย และงานตามภารกิจเป็นที่ตั้ง ในการแบ่งงานและพื้นที่รับผิดชอบของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ดังนี้ หนึ่ง นางจุฬารัตน์ คังทอง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รับผิดชอบงานโอท็อป งานสตรี งานคำรับรอง งานสอช งานเศรษฐกิจพอเพียง และงานศูนย์เศรษฐกิจชุมชนครบวงจร มีเขตพื้นที่และความรับผิดชอบทั้งหมด สาม ตำบล สามสิบเอ็ด หมู่บ้าน สอง นายวีรพงษ์ปางวิเศษ เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนชำนาญงาน รับผิดชอบงานกขคจ ออมทรัพย์ กทบ อช มชช งานการเงินและธุรการ ตลอดจนงานเด็กและเยาวชน มีเขตพื้นที่ความรับผิดชอบ สอง ตำบล ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สาม นายอนันต์เลิศแสง นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ รับผิดชอบงานแผนชุมชน งานจปทและกชชสองค งานประชาสัมพันธ์ และงานสารสนเทศ มีเขตพื้นที่ความรับผิดชอบ ทั้งหมด สอง ตำบล สิบแปด หมู่บ้าน การบริหารคนบนพื้นฐานของการทำงานเป็นทีม มีหลักการบริหารดังนี้ หนึ่ง แบ่งงานที่อยู่บนพื้นฐานของขีดความสามารถของแต่ละบุคคลเป็นสำคัญ สอง มีคำสั่งแต่งตั้ง แบ่งความรับผิดชอบงานตามบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน สาม มีการส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ในงานพัฒนาชุมชน บนพื้นฐานของการทำงานเป็นทีม และหลักการเรียนรู้ร่วมกัน ผ่านวิธีการสอนแนะงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และ สี่ มีการประชุมชี้แจง สร้างความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชนในทุกเดือน การบริหารภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชน โดยอาศัยการส่งเสริมความร่วมมือ ผ่านแนวความคิดของการยึดถือประโยชน์ของหมู่บ้านและชุมชน เป็นหลักการสำคัญในการทำงานร่วมกัน ไม่ยึดติดในผลประโยชน์ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง และมุ่งสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเป็นสำคัญ โดยหลักการบริหารทั้งสามด้านนี้ต่างมีความสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนให้งานพัฒนาชุมชนของกรมการพัฒนาชุมชนบรรลุเป้าหมายสุดท้าย นั่นก็คือ ชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนพึ่งพาตนเองได้ ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข
ตามจะมาแยกเราไม่มี
สวัสดีค่ะ บ้านไผ่เจริญหมู่ที่ สิบ ตำบลพุนกยูง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ ปี สองห้าห้าสี่ ระดับพออยู่พอกิน ซึ่งได้รับได้ขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านในหลากหลายกิจกรรม จะขอนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ
ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูง
ครับหลังจากที่หมู่บ้านของเรานะครับได้รับคัดเลือก ให้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษานะครับในระดับพออยู่พอกินครับ จากเดิมเนี่ยหมู่บ้านของเราก็ ก็ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมากเท่าที่ควรนะครับก็ได้รับฟังจากสื่อทีวีบ้าง วิทยุบ้างนะครับแต่ก็ยัง ไม่เข้าใจไม่รู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลังจากที่เราได้ร่วมโครงการแล้วเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับได้ฝึกอบรมจากคณะวิทยากรนะครับได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานนะครับในสถานที่จริงนะครับก็ทำให้เรามีความรู้มากยิ่งขึ้น จากการดำเนินชีวิตของเราของคนในหมู่บ้านนี้นะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในทางที่ดีขึ้น อย่างเช่นนะครับ เริ่มรู้จักการออมทรัพย์นะครับ เริ่มรู้จักการออมนะครับ การประหยัดนะครับ การหารายได้เพิ่มนะครับ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ ในส่วนของการออมนะครับ เรามีกลุ่มออมทรัพย์เป็นแกนหลักนะครับ ในการดำเนินงานนะครับ ในโอกาสที่เราได้เข้าร่วมโครงการนี้เราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเพิ่มการ ออมทรัพย์ให้มากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าการออมนี้เป็นสิ่งที่เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ เป็นภูมิคุ้มกัน ในการดำรงชีวิต แต่ว่ารูปแบบการออมเนี่ยเราจะ ตั้งเป็นสถาบันการเงินโดยการสนับสนุนของธนาคารออมสินนะครับ ให้มี นะครับให้มีโอกาสได้ ชาวบ้านเด็กนะครับ ได้มีโอกาสได้ฝากเงินนะครับ แล้วสามารถถอนเงินไปใช้จ่ายได้อย่างจำเป็น และเมื่อมีเงินเหลือมากนะครับ ก็จะเป็นทุนเพิ่มทุนให้กับชาวบ้านในการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้น
เข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี